สำหรับเรื่องนี้ฮะเป็นเรื่องมงคลน่ายินดีและน่าจับตามองในหลากหลายด้านครับสำหรับการคุกเข่าขอแต่งงานของต๊อบอัยยวัฒน์ ศรีวัฒนประภา บอสคิงเพาเวอร์ ประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้นั่นเอง และก็ออยนันทิสา ตันยงเวชทายาทชุดนักเรียนตราท็อป เมื่อปลายปีที่ผ่านมานั้น หลังจากที่ความรักของทั้งคู่สุกงอม เรียกได้ว่าหยิบประโยคที่ว่าเหมาะสมดังกิ่งทองใบหยกมาใช้ก็ไม่เสียหายครับ ซึ่งตามข้อมูลเบื้องต้นนั้นนะฮะ งานฉลองมงคลสมรสพระราชทานนั้นจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้ ณ The Pavilion at King Power นั่นเองฮะ ซึ่งทางฝั่งของสาวออยนันทิสานั้นนะครับ ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพพรีเวดดิ้งเรียกน้ำย่อยกันก่อน ผ่านทาง อินสตาแกรม ให้หลายคนนั้นได้เห็นกัน บอกเลยครับว่าสวยงามและก็เรียบหรูสุดๆ สมฐานะและก็ชาติตระกูล ในโมเมนต์ที่หวานเจี๊ยบ น่าจะมีหลายคนนั้นอิจฉาไม่เบา ไปชมภาพกันดีกว่าครับ ส่วนภาพงานฉลองมงคลสมรสพระราชทานที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้ จะหรูหราอลังการขนาดไหนก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ เรียกว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งงานวิวาห์ที่ยิ่งใหญ่รับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยก็ว่าได้